สวัสดีค่ะทุกคนท่านยินดีต้อนรับทุกคนท่านเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยหมอความสุขหัวโตโจแม่หมอหัวโตนั่นเองค่ะแม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงานที่บวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาในไลฟ์มีดีในดีมีไลฟ์หรือว่าในดีมีดีนั่นเองค่ะโปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะขอบคุณคุณที่ตามใหม่ติดตามเก่าน้อมรับยินดีรับได้รับกดไลค์กดแชร์นะคะวันนี้เช้านี้ไพ่อยากบอกให้กับคุณได้รู้สิ่งที่คุณควรรู้ไพ่อยากบอกว่าคุณกำลังจะเจอจุดโหดจุดที่แข็งที่สุดในชีวิตคุณนั่นเองนะคะมาค่ะนี่คือพลังงานของคุณไพ่กำลังจะมาบอกคุณว่าคุณกำลังจะเจอจุดแข็งและจุดโหดในชีวิตคุณและสิ่งนั้นเป็นเรื่องราวอะไรคะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะขอบคุณ The Lover ตอนนี้คุณรักตัวเองไปแล้วจุดแข็งจุดโหดณตัวเองณตอนนี้เวลานี้เลยเช้านี้นี่คือคลื่นสมองแม่เหล็กหัวใจของคุณและตอนนี้คุณได้รัก The Lover คุณได้รักตัวเองไปแล้วและรักตัวเองมากด้วยไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตามแต่ความสุขคนในครอบครัวคุณพลังของคุณจุดแข็งดวงชะตาที่แข็งแกร่งของคุณกำลังจะนำพาให้คุณก้าวไปสู่ยุคที่ยิ่งใหญ่นี่คือ Knight of Swords คุณเป็นคนฉลาดค่ะจุดโหดและจุดแข็งของคุณกำลังจะเปิดเผยให้คุณได้เห็นและตอนนี้เวลานี้คุณก็ได้เห็นคุณก็ได้รู้แล้วว่าจุดโหดและจุดแข็งของคุณคือความพยายามความมุมานะความไม่ยอมแพ้ใครความเป็นคนตรงๆของคุณนี่แหละค่ะและคุณเป็นคนที่โคตรฉลาดเอาอยู่ทุกสถานการณ์แม้ว่า บางสถานการณ์จะลายลายล้อมไปด้วยสิ่งที่มันน่ากลัวขนาดไหนแต่คุณก็เอาอยู่อยู่เสมอนี่แหละค่ะจุดโหดของคุณก็คือคุณเข้าใจจังหวะชีวิตของคุณเรียบร้อยแล้วแม้ว่าจะมีอุปสรรคขวากหนามเข้ามาขวางกั้นคุณขนาดไหนความฉลาดและความที่เป็นคนรักตัวเองคุณก็เอาสถานการณ์นั้นอยู่นั่นเองและตอนนี้เวลานี้พลังงานของคุณเป็นอย่างไรคะ Oh my god Ten of Wands ดูงานของคุณสิคะนี่คือตอนนี้เลยคุณทำงานหนักมากทำงานจนไม่มีเวลาพักผ่อนบางคนอาจจะบอกว่าทำไมงานฉันเยอะจังเลยแต่บางคนอาจจะชอบนะคะเพราะสมัยนี้มันไม่แน่มันไม่นอนนะคะถ้าคุณอยากจะออกจากงานคุณไม่ได้ออกจากงานหรอกค่ะเพราะบางท่านเป็นเจ้าของธุรกิจคุณรู้ว่าการทำงานหนักในวันนี้ ภายในห้าปีหรือสามปีนี้คุณวางไว้แล้วว่าชีวิตของคุณจะเป็นอย่างไรนั่นเองภพตนุการเงินการงานของคุณงานหนักก็เท่ากับว่าเงินเยอะเพราะฉะนั้นถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจคุณจะต้องวางคนให้ถูกกับงาน Extra Work Extra Money นะคะ แต่ถ้าคุณเป็นลูกน้องนะคะ คุณก็อธิบายให้เจ้านายได้รับรู้ว่างานคุณหนักแบบนี้ เขาจะต้องนะคะ คิดคำนวณค่า โอ ที ให้กับคุณด้วย เพิ่มเงินเดือนให้กับคุณด้วย คุณต้องมีปากมีเสียง คุณเป็นคนมีปากมีเสียงอยู่แล้วค่ะ คุณไม่ยอมให้ใครเอาเปรียบคุณแน่นอน ความฉลาด ความได้เรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างนี้แหละค่ะ แม้คุณจะเจองานหนักขนาดนี้ คุณเดินเปิดประตูเข้าไปหาเจ้านายได้เลย เพราะดวงชะตาของคุณคือจุดโหด จุดที่ฉลาดสุดๆของคุณได้เปิดแล้ว จุดที่ไม่ยอมให้ใครเอาเปรียบ และคุณก็ไม่ชอบเอาเปรียบใครด้วยนั่นเองต่อค่ะ Oh my god Knight of Swords ตอนนี้บางท่านมีความเป็นกังวล นะคะ มีความเป็นกังวลนอนไม่หลับขี้ยอมปลดล็อกตัวเองออกจากความอ่อมความยมณตอนนี้ เวลานี้ หากตอนนี้คุณมีความเป็นกังวลในเรื่องการงาน หรือไม่กล้าเข้าไปคุยกับเจ้านายคุณ หรือถ้าคุณเป็นเจ้านาย หรือว่าเป็นผู้บริหารเข้ามาดูคลิปนี้ คุณมีความเป็นกังวลในเรื่องบางสิ่ง กลัวไลน์ใครเด้งมาก็ไม่รู้นะคะ กลัวข้อความใครเด้งมาก็ไม่รู้ เพราะฉะนั้นวางให้ลงปลงให้ได้ คุณเอาอยู่ทุกสถานการณ์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรัก หรือว่าเรื่องครอบครัวคุณนั่นเอง อย่า อย่านะคะ ใส่เสื้อกันหนาวในหน้าฝนทั้งที่ฝนมันยังไม่เคยตกเลยนั่นเองต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะนะคะ คุณหวาดกลัวที่จะรับตำแหน่งงานใหม่ๆ มีคนนี่คือ Seven of Wands ตอนนี้เวลานี้คุณคิดว่างานที่คุณทำจะไม่ทัน เมื่อไหร่ที่คุณคิดไปก่อนแสดงว่าคุณไม่มีความชัดเจน แต่ตอนนี้เวลานี้ให้คุณเปลี่ยน mindset บอกว่าคุณเองก็เอาอยู่ ถ้ามีใครมารบกวนสมาธิคุณ คุณก็ปฏิเสธแค่นั้นเอง Seven of Wands คุณจะได้จับงานใหม่ๆ งานนี้เป็นงานที่ท้าทายความสามารถของคุณนะคะ งานนี้เป็นงานที่จะนำพาให้คุณก้าวไปสู่องค์กรที่ยิ่งใหญ่ ถ้าคุณเป็นระดับลูกน้อง ผลงานที่คุณกำลังโฟกัสอยู่ณตอนนี้ เป็นผลงานที่ยอดเยี่ยม เป็นผลงานที่คุณไม่สามารถบอกใครได้ แม้ใครอาจจะเข้ามาซุ่มดูงานของคุณก็ตามแต่ อย่าพึ่งให้เขารู้ เพราะงานนี้มันจะสร้างให้คุณกลายเป็นคนที่มีประสิทธิภาพ เป็น rare item ที่ไม่มีใครเหมือน และไม่เหมือนใคร ถ้าองค์กรขาดคุณไป เขาก็ต้องสร้างคนใหม่มาทดแทนคุณ กว่าเขาจะสร้างคนใหม่มาทดแทนคุณ เขาจะต้องใช้ระยะเวลานั่นเองนะคะ ต่อค่ะ โอ้ยทุกคน คุณขอบคุณดีมากเลย Seven Seven นะคะ ภายในเจ็ดวันนี้ คุณจะได้รับงานพิเศษ รับงานลับๆ งานอะไรก็ตามแต่งานเสี่ยงๆ ถ้าคุณทำงานธุรกิจสีเทา คุณจะได้เดินออกมาจากธุรกิจสีเทา แต่เราบอกเลยว่าคุณไม่ได้ทำงานธุรกิจสีเทาหรอกค่ะ เพราะว่ามันขึ้น Knight of Swords นะคะ คุณเป็นคนที่ฉลาดไม่ชอบโกงใคร และไม่ชอบให้ใครเอาเปรียบ แต่ที่สำคัญให้ระวังข้อมูล รู้หน้าไม่รู้ใจ ข้อมูลในเรื่องการงาน บางคนเข้ามาตีสนิทคุณ เพื่อต้องการผลประโยชน์ในตัวคุณ วานให้คุณช่วยแบบนั้น วานให้คุณช่วยแบบนี้ ด้วยหวังที่คุณเป็นคนใจดี ระหว่างคำว่าใจดีกับคนโดนเอาเปรียบให้ระวังให้ดีๆนะคะ อย่า อย่า อย่าให้คำว่าใจดีของคุณ ให้คนอื่นมาล้ำเส้นในชีวิตคุณ เพราะฉะนั้นตอนนี้เวลานี้ ดวงคุณแข็ง ดวงคุณโหด คุณฉลาดมาก คุณไม่ให้ใครมาล้ำเส้นในชีวิตคุณแน่นอน แม้ Seven of Swords มา ตอนนี้ให้คุณระวังทั้งคนข้างหน้าและคนข้างหลัง ไม่ว่าใครก็ตามระวังได้แต่อย่าระแวง และที่สำคัญ support ตัวเองให้มากๆ รู้หน้าไม่รู้ใจ เพื่อนของคุณในวันนี้อาจจะเป็นศัตรูหักหลังคุณในวันข้างหน้าก็ได้ต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณเตรียมตัวชิลสบายๆ คุณเป็นคนฉลาด พลังของคุณนะตอนนี้ไพ่กำลังมาบอกคุณว่าจุดโหดของคุณที่ใครก็ไม่สามารถต้าน ใครก็ไม่สามารถ เอาคุณอยู่ได้ ใครก็ไม่สามารถล้มคุณได้ นี่คือ King of Cup ต่อให้นะคะ คนฉลาดขนาดไหน เป็นช้างตัวใหญ่ขนาดไหน บริษัทช้างยักษ์ขนาดไหน ก็ไม่สามารถล้มคุณได้ เพราะคุณเป็นคนที่เข้าใจโลกทุกสิ่งทุกอย่าง จุดโหดของคุณก็คือตัวของคุณความฉลาด ความมีวิสัยทัศน์ การมองการไกล คุณเป็นคนที่มอง มองด้วยสายตาแล้วคิดไปด้วย แล้วก็โฟกัสในอนาคต ห้า สี่ปี สิบ ปี คุณไม่ได้เชื่อใครง่ายๆ บางคนเข้ามาพูดประจบกับคุณ คุณฟังนะ แต่คุณไม่ได้เชื่อเขา คุณเอาทุกอย่างมาคิดอย่างรอบคอบ แต่คุณเป็นนักบริหารที่ดี คุณเป็นคนที่ support แล้วก็ขอ แล้วก็คอยให้คำปรึกษาคนอื่นได้เสมอ คุณเป็นคนที่ล้มยากมากๆค่ะ เราบอกเลยว่านี่แหละค่ะ เขาเรียกว่าแมวเก้าชีวิต ไม่มีใครโค่นล้มคุณได้ เพราะคุณเป็นคนเจ๋ง ถ้าเป็นคุณพ่อ คุณก็เป็นคุณพ่อที่ใจดี เป็นนักบริหาร เป็นหัวหน้างานที่ดี คุณประสบความสำเร็จทุกเรื่องราว คุณรู้ว่าจะต้องวางหมากเกมกับแต่ละคนไว้อย่างไง นั่นเอง ในสมองของคุณคือเป็นนักวางแผน ชั้นกลยุทธ์ที่ยอดเยี่ยมนั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god คุณแบบคุณก็เป็นผู้หญิงที่สวย ถ้าคุณเป็นผู้หญิงจุดโหด ขาโหดในชีวิตคุณคือคุณเอาอยู่ทุกเรื่องราว คุณ perfect ณตอนนี้เวลานี้นะคะ นี่คือ Queen of Wands คุณฉลาด คุณเตรียมตัวรับสิ่งใหม่ๆ ที่กำลังจะเข้ามาให้คุณบริหารจัดการ บริหารทางด้านความรู้ บริหารทางด้านองค์กรของคุณนะคะ นี่คือบางคนอาจจะได้เข้าไปเป็นนะคะ วิทยากรคุณจะกลายเป็นคนที่มีชื่อเสียงโด่งดังในงานของคุณและที่สำคัญ คุณจะได้เข้าสังคมใหม่ๆ ใครยื่นอะไรให้คุณ คุณรู้ว่าคนนั้นมาในรูปแบบไหน คุณไม่เคยจะตกเป็นเบี้ยล่างของใครอีกต่อไป เพราะมันถึงเวลาดวงชะตาของคุณเป็นจุดแข็งของคุณที่คุณได้เรียนได้รู้แล้วว่าคุณนี่แหละโคตรฉลาด ไม่มีใครกล้ามาล้ำเส้นคุณได้อีกต่อไป แม้เขาจะแอบเข้ามาหาคุณคิดว่าคุณ โอ๊ยไม่เป็นไรหรอกคุณอาจเขาอาจจะคิดว่าคุณแบบ เออไม่ถือสา แต่ที่จริงแล้ว คุณมีแผนชั้นยอดซับซ้อนมากกว่าที่พวกเขาคิดนั่นเองต่อ Eight of Swords นะคะ คุณมีความเป็นกังวลนอนไม่หลับ ปิดกั้นตัวเอง บางท่านเท่านั้นนะคะ แต่บางท่านคุณเอาอยู่ทุกสถานการณ์ คุณรู้ว่าจังหวะไหนควรปล่อยชีวิตให้ฟู จุดจังหวะไหนนะคะ ควรอยู่คนเดียว และตอนนี้เวลานี้หากพลังงานของคุณเจอเรื่องที่มันอ่อม Eight of Swords หากตอนนี้เวลานี้ คุณกำลังรู้สึกอ่อมรู้สึกยม โฟกัสที่ตัวเองยิ่งคุณโฟกัสเรื่องความอ่อมความยม แล้วเมื่อไหร่ความสุขจะเข้ามาหาคุณคะ จุดโหดของคุณนี่แหละค่ะ จุดที่จะเป็นฟางเส้นสุดท้ายทำให้คุณได้ตื่นรู้ทำให้คุณได้เข้าใจตัวเองมากขึ้น เมื่อคุณถึงจุดที่ตกต่ำที่สุด คุณจะได้เรียนรู้ว่าไม่มีใครอยู่ข้างคุณเลยนะคะ มีคุณแค่คนเดียวกับคนที่อยู่หน้ากระจกคุณเท่านั้น ที่จะคอย support และคอยยิ้มให้กับคุณอยู่เสมอนั่นเองต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะ จิตวิญญาณของคุณไม่ใช่จิตวิญญาณธรรมดา เพราะนี่คือดวงชะตาของคุณ คุณจะกลายเป็นคนที่ฉลาดรอบรู้รอบคอบ เวลามีปัญหา คุณใช้สติในการแก้ไขปัญหา คุณใช้ปัญญาในการแก้ไขปัญหา แม้ว่าปัญหานั้นมันจะเป็นจุดที่ยากลำบากแสนเข็ญขนาดไหน ก็ไม่สู้ปัญญาที่คุณมีณตอนนี้ นี่คือยิ่งคุณมีสมาธิมากเท่าไหร่ เติมบุญให้กับตัวเองมากเท่าไหร่ จิตของคุณก็ยิ่งสูงมากขนาดนั้น จิตสูงไม่เท่าไหร่ ความฉลาดความมีสติปัญญาของคุณ แม้แต่บุคคลภายนอกยังล้มคุณยากเลยค่ะ นี่แหละค่ะ ถ้าคุณตะโกนโวยวาย มันก็มีแต่ความโวยวาย แต่ถ้าคุณนิ่งเงียบเงียบ คุณคือผู้ชนะ นับไปเป็นผู้ชนะ เป็นหนึ่งก้าวแล้ว บางคนยิ่งเงียบ คุณยิ่งอ่านใจคนออก เสียงในใจของคนนั้นจะเปล่งประกายออกมา ให้คุณรู้เท่าทันเขานั่นเอง และนี่คือ The Hermit คุณเป็นคนฉลาดรอบรู้ รอบคอบ เอาอยู่ทุกสถานการณ์ ไม่ว่าคนคนนั้นจะเข้ามาหาคุณในรูปแบบไหนต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เตรียมตัวรับโชคลาภเงินทองที่กำลังจะเข้ามาหาคุณ จุดโหดณตอนนี้ จุดแข็งของคุณณตอนนี้ คุณคิดหวังสิ่งใด คุณจะได้ตามที่คุณปรารถนา เตรียมตัว Page of Pentacles คุณอยู่ดีๆนะคะ คุณเดินทางคุณก็จะมีโชคมีลาภ คุณจะได้โชคลาภแบบฟลุกๆ โชคลาภเป็นโชคลาภลอย จุดโหดของคุณ คุณคิดสิ่งไหน คุณปรารถนาสิ่งไหน สิ่งนั้นจะลอยมาเหนือในอากาศ เหมือนปาฏิหาริย์นี่คือ Eight of Pentacles หนึ่งเหรียญนั่นเองนะคะ สิ่งที่คุณจะได้มาคือโชคลาภแบบฟลุกๆ โชคลาภที่เข้ามาหาคุณแบบ คุณไม่คิดไม่ฝันอะอ๋อว่าคุณจะมีโชคลาภแบบนี้ นั่นแหละค่ะ สิ่งที่คุณจะได้มาไม่เกินเจ็ดวันนี้ พลังงานของไพ่กำลังมาบอกคุณว่า คุณกำลังจะเจอจุดโหดของคุณแล้วนะ จุดโหดที่คุณ สามารถดึงดูดทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาสู่ในชีวิตคุณและองค์กรของคุณได้ แม้ว่าศัตรูคู่แข่งจะเข้ามาหาคุณขนาดไหน ก็ไม่สามารถล้มคุณได้นั่นเองต่อค่ะ Oh my god Two of Swords บางบางท่านถ้าเป็นผู้หญิงก็มีความลงลังเลขาดความมั่นใจ คุณจะมีโชคมีลาภนะคะ แต่ถ้าคุณโฟกัสว่าเมื่อไหร่นั่งรอเหมือนหมดความหวัง รอทำท่ารอทำท่าแบบแบบในรูปนี้ค่ะ เมื่อไหร่รอแบบนั้นรอแบบนี้ขาดความเชื่อมั่นในตัวเอง เมื่อไหร่ล่ะคะ แล้วคุณจะได้พบโชคลาภแล้วเมื่อไหร่คุณจะเจอความสุข บางคนก็โฟกัสในสิ่งที่คำพูดคนอื่น เอาคำพูดของคนอื่นมาใส่ใจ นับจากนี้คุณได้ตระหนักคุณได้รู้แล้ว ไม่เกินสองวันนี้เตรียมรับความเฮงความปังที่กำลังจะเข้ามาหาคุณแตะเอียใบใหญ่ ๆ เข้ามาหาคุณแน่นอนค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ความรักความสุขสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นกับคุณแล้ว คุณปรารถนาจะมีโชค คุณปรารถนาจะมีลาภ คุณปรารถนาจะมีความสุข ถ้าคุณเป็นผู้หญิง คุณปรารถนาจะมีใครสักคนเข้ามา support คุณในเรื่องความรัก คุณก็จะเจอรักแท้ คุณปรารถนาจะให้ตัวเองเป็นผู้หญิงที่สวยเลอค่า คุณก็จะเป็นผู้หญิงสวยเลอค่า นั่นเองนะคะ แล้วถ้าคุณเป็นผู้ชาย คุณก็เป็นผู้ชายที่เพียบพร้อมทุกสิ่งทุกอย่าง สิ่งที่คุณปรารถนา คุณฉลาดอยู่แล้วค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย สถานการณ์บางสิ่งบางอย่าง เข้ามาก็เพื่อมาสอนคุณ มาสอนให้คุณได้เข้าใจตัวเองมากขึ้น แล้วเมื่อคุณเข้าใจตัวเองมากขึ้น คุณวางตัวเป็น เมื่อคุณวางตัวเป็น คนที่เข้ามาหาคุณ เขาก็จะมีความเกรงใจคุณ แต่ถ้า ตอนนี้เวลานี้คุณวางตัวเป็นแล้ว และคนที่กำลังจะเข้ามาหาคุณ เขาก็มีความเกรงใจคุณมากขึ้น ที่ผ่านมาคุณวางตัวเองไม่ถูกที่ แต่ตอนนี้คุณวางตัวเองถูกที่ คุณวางตัวเองเป็นแล้ว ว่าสมควรจะวางตัวเองไว้ตรงไหนนั่นเองนะคะ และตอนนี้คุณเตรียมตัวรับโชคลาภความสุขที่กำลังจะเข้ามาหาคุณ คุณกำลังถูกปลดล็อกออกจากเรื่องที่อ่อมเรื่องที่ยมที่อยู่ภายในใจคุณ และนี่คือชัยชนะความสำเร็จต่อค่ะ Oh my god Five of Pentacles นะคะ ที่คุณมีความเป็นกังวลนะตอนนี้เวลานี้บางท่านเท่านั้นนะคะ ไม่มีเงิน ไม่มีเงินเลยค่ะ บางทีอาจจะมีนะ แต่มีน้อย ภาพภาพลักษณ์ของคุณอาจจะ perfect แต่บางสิ่งบางอย่างคุณกำลังแก้ไขสถานการณ์ เงินครั้งนี้โชคลาภแบบฟลุกๆครั้งนี้ จะเข้ามาปลดล็อกให้คุณได้หลุดพ้นออกจากความขาดแคลนคุณจะกลับมามีความสุขอีกครั้ง ให้คุณมั่นใจไม่เกิน ห้า วันนี้อย่างช้า แปด วันนั่นเองนะคะ แต่ให้คุณเชื่อมั่นและมั่นใจพลังงานจุดโหดของคุณ เราบอกแล้วไงคะว่าจุดโหดของคุณสามารถดึงดูดทุกสิ่งทุกอย่างได้ แต่คุณอย่าทำตัวอ่อม อย่าทำตัวยม อย่าทำตัวให้เป็นบุคคลที่อ่อนแอ คุณคือนะคะ คนอื่นเขายังมองว่าคุณเป็นคนฉลาด คนอื่นเขายังเกรงใจคุณแล้วทำไมคุณถึงไม่มองเห็นคุณค่าศักยภาพในตัวเองค่ะต่อค่ะ Oh my god The Moon นะคะ ถ้าเมื่อไหร่คุณเป็นกังวล อย่าลืมนะคะ คุณจงเป็นไฟฉายที่คุณอย่าเป็นไฟฉายที่ส่องแสงสว่างให้กับคนอื่น แต่คุณจงเป็นไฟฉายที่ส่องแสงสว่างให้กับคุณ ณ ช่วงเวลากลางค่ำกลางคืน The Moon ในครั้งนี้นะคะ หมายความว่าสิ่งที่คุณโฟกัสคือเป้าหมายปลายทาง แม้ว่าคุณจะเดินคนเดียว คุณก็มีแสงสว่างของไฟฉายส่องนำทางให้ชีวิตคุณอยู่ และที่สำคัญแสงไฟฉายยังไม่พอ และมีแสงแห่งจันทราคอยปกป้องคุ้มครองคุณอยู่ คุณจะกลัวอะไรไปเล่าในเมื่อความฉลาดอยู่กับคุณเรียบร้อยแล้วนั่นเองต่อค่ะ ขอโทษค่ะ เราลืมเอาออกนะคะ มาค่ะนะคะ นับจากนี้ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะนะคะ เตรียมตัวเป็นมหาเศรษฐีเศรษฐีพันล้านร้อยล้านได้เลยค่ะ คุณจะมีโชคครั้งใหญ่ภายในเจ็ดวันนี้ นับไปหน้าเจ็ดหลังเจ็ดความฉลาดจุดโหดของคุณมาถึงแล้ว คุณอย่าทำตัวอ่อม คุณอย่าทำตัวยม นะคะ เช้านี้เป็นเช้าที่สดใส ความหม่นหมองกำลังจะหลุดหายไปจากชีวิตคุณ โชคลาภครั้งใหญ่นับไปหน้าเจ็ดหลังเจ็ด การเดินทางจะนำพาให้คุณมีโชคลาภเข้ามาแบบฟุกๆ และทำให้คุณตั้งตัวได้ โชคลาภครั้งนี้ทำให้คุณกลายเป็นมหาเศรษฐี นี่คือ Ten of Pentacles เป็นมหาเศรษฐีชั่วลูกชั่วหลาน คุณเป็นคนฉลาด คุณเป็นคนวางเกม คุณจะกลายเป็นคนที่ประสบความสำเร็จเร็วกว่าเพื่อนของคุณ ไม่ว่าตอนนี้คุณจะอายุเท่าไหร่ก็ตามแต่ คุณจะสร้างความภาคภูมิใจ เงินร้อยบาทของคุณ เงินหมื่นบาท เงินแสนบาท เงินล้านบาทของคุณในวันนี้ ที่กำลังจะลอยเข้ามาหาคุณแบบไม่ทันตั้งตัว มันจะทำให้คุณก้าวไปสู่ยุคมหาเศรษฐีในตัวคุณนั่นเอง เพราะนี่คือหนึ่งเหรียญแล้วก็สิบเหรียญหมายความว่าชีวิตของคุณกำลังจะได้เจอโชคใหญ่ ไพ่กำลังมาบอกคุณว่าคุณกำลังจะเจอจุดโหด จุดแข็ง เพราะความฉลาดของคุณจุดแข็งของคุณก็คือความฉลาดความรักตัวเองของคุณนั่นเองทำให้คุณผ่านวิกฤตทุกสิ่งทุกอย่างจนกลายเป็นมหาเศรษฐี นี่คือมีตึกเป็นของตัวเอง มีบริษัทเป็นของตัวเองนั่นเองต่อค่ะ Oh my god Four of Cups บางสิ่งบางอย่างนะคะ มันอาจจะไม่ทันใจคุณ ให้คุณมีความสุขในทุกๆวัน ไม่ต้องรอคอยนะคะ เรื่องบางเรื่องในเรื่องความรัก คุณไม่ต้องรอคอยโอกาส ไม่ต้องรอคอยวาสนา อะไรที่มันใช่ของคุณ คุณจะชิล คุณจะเบา คุณจะสบาย ในเรื่องความรัก ของขวัญบางสิ่งบางอย่าง ช้าๆ ได้พาเล่มงาม เรื่องความรัก บางสิ่งบางอย่าง คุณอุ้ย คุณอยากจะเจอคนรักเจ้าชายที่ perfect คุณจะได้เจอเจ้าชายที่ perfect ก็ต่อเมื่อนะคะ คุณแสวงหา คุณอยากได้คนรวย คุณอยากเจอผู้หญิงสวย คุณก็ต้องหาแอปที่มีผู้หญิงสวยๆ หรือเดินทางนะคะ ถ้าไม่ชอบ ถ้าคุณต้องการดอกไม้ คุณจะต้องไปดงดอกไม้ แต่ถ้าคุณอยากได้สิงโต คุณก็ต้องไปดงที่มีสิงโตนั่นเอง นี่คือการเปรียบเทียบนั่นเอง คุณอยากได้สิ่งไหน ให้คุณไปตรงจุดจุดนั้น แล้วคุณจะได้พบสิ่งที่คุณปรารถนานั่นเอง อย่ายืนรอ คุณยืนรอแบบนี้มันก็ไม่มีความหมาย ขอให้คุณทำงาน ทำสิ่งที่คุณรักแล้วคุณจะได้พบแต่ความสุขต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณ นะคะ นี่คืออะไรคะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิง คุณสวยทั้งเพียบพร้อม คุณสวย คุณโดดเด่น คุณมีเอกลักษณ์นะคะ เราบอกเลยว่า perfect สุด perfect เป็นผู้หญิง working woman เป็นคุณแม่ คุณก็เป็นคุณแม่ที่ใจดี เป็นภรรยาก็เป็นภรรยาที่เพียบพร้อม เหมาะสมซึ่งกันและกัน คุณเกิดมาเป็นคู่สร้างคู่สมกัน คุณเห็นไหมคะ นี่คือ King of Cup นี่คือ Queen of Cup ราชินีถือถ้วย ราชินีที่มีความพาว ความสวย ความมีเสน่ห์ที่เร่าร้อน หาตัวจับยาก คุณจะได้เจอรักที่แท้จริง ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตามแต่ เวลานี้จุดโหดของคุณคือ คุณเอาอยู่ทุกสถานการณ์ ไม่ว่าสถานการณ์นั้นจะเข้ามาในรูปแบบไหน คุณพร้อมที่จะเรียนรู้ แม้ว่าคุณจะมาจากดิน คุณก็กลายเป็นดาวได้ในชั่วข้ามคืน ไม่มีอะไรที่คุณไม่สามารถทำได้ คุณสามารถทำได้ทุกเรื่องราว สามารถพลิกฟ้าพลิกแผ่นดิน ความฉลาดจุดโหดของคุณก็คือแบบนี้แหละค่ะ คุณจะกลายเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์ น่าหลงไหล ตอนนี้เวลานี้คุณรักตัวเองไปแล้ว ความมั่งคั่งร่ำรวยโชคลาภเงินทอง บางคนอาจจะได้ช้าได้เร็ว ขึ้นอยู่กับคุณโฟกัสเรื่องไหน เมื่อคุณโฟกัสที่ตัวเอง ความสุขนั้นก็จะเข้ามาหาคุณแบบรวดเร็วนั่นเอง คุณเป็นคุณแม่นะคะ คุณมีความเป็นห่วงลูก แต่คุณก็รักตัวเองอยู่เหมือนกันนั่นเอง เพราะคุณไม่อยากให้ตัวเองโทรม คุณอยากให้ตัวเองเป็นจุดเด่นอยู่ตลอดเวลา คุณอยากให้สปอตไลท์ส่องให้คุณอยู่ตลอดเวลาต่อค่ะ Oh my god นะคะ เรื่องบางสิ่งบางอย่าง นะคะ คุณเป็นคนเลือกเยอะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง ใครไม่ perfect ใครไม่คู่ควรสำหรับคุณ คุณ say no ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน หรือเรื่องอะไรก็ตาม แม้แต่การที่คุณจะมีโชคลาภครั้งนี้เข้ามาเป็นโชคลาภแบบฟลุกๆคุณก็ยังมีความลังเลเลย มีความลังเล มีความสงสัยว่ามันใช่ของเราไหม มันใช่จริงเหรอ ถ้าคุณมีความลังเลแสดงว่ามันไม่ใช่ของคุณนะคะ ให้คุณโฟกัสไปเลยว่ามันคือของคุณไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามแต่สิ่งที่เข้ามาหาคุณณตอนนี้ เวลานี้คุณฉลาดมากพอคุณเอาอยู่ทุกสถานการณ์ และพลังแห่งแห่งความฉลาด ไม่ใช่ฉลาดธรรมดานะคะ เราบอกเลยว่าคุณที่ได้เจอคลิปนี้ คุณฉลาดมาพร้อมกับความ perfect ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานครอบครัวการเรียนการศึกษาการเงินจากที่มีความขาดแคลนคุณเอาอยู่คุณจะกลายเป็นมหาเศรษฐีแน่นอนค่ะ เพราะนี่คือ Eight of Pentacles แล้วก็ Ten of Pentacles ต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่คืออะไรคะ นี่คือ Three of Cups คุณเตรียมตัวเฉลิมฉลองชัยชนะความสำเร็จเพราะอะไรล่ะ เพราะคุณโฟกัสที่ตัวเองไปแล้ว คุณรู้ว่าสิ่งที่คุณเจอมา มันคือ ให้คุณได้เรียนรู้ ให้คุณเป็นคนที่ proud ยิ่งกว่าเดิม ให้คุณเป็นคนที่ perfect มากกว่าเดิม จนใครๆเขาจะต้องหันมาจับจ้องมองตัวคุณ ไม่ใช่มองแค่ผลงาน แต่มองที่รูปร่างหน้าตาคุณด้วย ว่าคุณมีความเปลี่ยนไป จนใครๆหลายๆคนถ้าคุณมีการนัดเลี้ยงรุ่น งานแต่งงานหรืองานเฉลิมฉลองอะไรบางสิ่งบางอย่าง คุณจะมีความโดดเด่นมากกว่าคนอื่นที่อยู่ในกลุ่มของคุณนั่นเอง คนอื่นจะหันกลับมา มองคุณว่าทำไมคุณเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้ ทำไมคุณ perfect แต่คนจะเข้ามาขอถ่ายรูปกับคุณ เพื่อที่เขาจะเข้ามาตีสนิทกับคุณ เพราะคุณมีเสน่ห์เหลือล้น ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย เตรียมตัวเฉลิมฉลองความสำเร็จได้เลยค่ะ ต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะขอบทีทีนะคะ และที่สำคัญคุณมี energy พลังงานบวกอยู่แล้ว การงานของคุณ คุณเตรียมตัวเฉลิมฉลองงานใหม่ได้เลยค่ะ Three of Wands คุณจะต้องได้ทำงานเป็นงานทีมเวิร์กแน่นอนแหละคุณทำงานคนเดียวคุณก็เอาอยู่ แต่ยิ่งทำงานเป็นทีม มันก็ยิ่งทำให้ประสิทธิภาพในเรื่องการงานมันมันมีความแข็งแกร่ง มากยิ่งขึ้น นี่คือสิ่งที่คุณจะได้เจอณช่วงเวลานี้ แม้แต่คู่แข่งของคุณ หรือหุ้นส่วนของคุณมองตาก็รู้ใจนะคะ นี่คุณจะได้เจอหุ้นส่วนที่ดีในเรื่องการงาน และหุ้นส่วนนี้จะเป็นหุ้นส่วนสองคนหรือสามคนคนก็ตามแต่การทำงานเป็นทีมเวิร์กคุณก็เอาอยู่ หรือคุณจะทำงานคนเดียวคุณก็เอาอยู่ คุณเป็นคนที่ปรับตัวเข้ากับทุกสถานการณ์ได้ ช่วงเวลานี้ แต่ถ้าคุณเป็นคนที่แต่งงานมีครอบครัวแล้วนะคะ ครอบครัวของคุณจะกลับมามีความสุขอีกครั้ง พร้อมหน้าพ่อแม่ลูกนั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ จุดเด่นของคุณ จุดโหดของคุณนะคะ จุดแข็งจุดเด่น จุดโหดอะไรก็ตามแต่ความสุขของคุณจะกลับเข้ามาอีกครั้ง เป็นความสุขที่คุณปรารถนาชัยชนะ การเฉลิมฉลองครั้งนี้เป็นการเฉลิมฉลองทั้งคุณทั้งแฟนคุณไม่ว่าคุณหรือแฟนคุณจะเป็นแบบไหนก็ตามแต่ นี่คือการเฉลิมฉลองความสำเร็จถ้วยที่ยิ่งใหญ่ความสุขในชีวิตของคุณ ถ้าคุณปรารถนาจะมีแฟนคุณได้เจอแฟนนะคะ ถ้าคุณปรารถนาจะมีคู่ ถ้าคุณปรารถนาจะมีคู่รัก คุณจะได้เจอคู่รักเหมาะสมและคู่ควรสำหรับคุณ คุณเห็นไหมคะ นี่คืออะไรคะ ราชินีถือถ้วย และนี่คืออะไรคะ ราชา ราชาถือถ้วยคุณเอาอยู่ทุกสถานการณ์ ความสุขกำลังจะเข้ามาหาคุณแป๊บหนึ่งนะคะ นี่คือความสุขที่ยิ่งใหญ่ที่คุณปรารถนานะคะ นี่คือ King of Cup และนี่คือ Queen of Cup ความยิ่งใหญ่ความมั่นคงในหน้าที่การงานของคุณ คุณจะเป็นคู่ที่เป็นคู่สร้างคู่สมคุณคู่บุญ คู่บารมีมีแต่ความฉลาดความพรั่งพร้อมเข้ามาในชีวิตคุณ เป็นชีวิตที่สุด perfect คุณเอาอยู่ทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักและความฉลาด ไม่มีใครเข้ามาหาคุณแล้วนะคะ มาเอารัดเอาเปรียบคุณได้ ไม่มีใครกล้าล้ำเส้นคุณอีกต่อไปนี่แหละค่ะ จุดโหด เมื่อคุณรู้ว่านะคะ สิ่งที่คุณยอมคนอื่นมากเกินไป คุณก็จะกลายเป็นเบี้ยล่างเขา แต่คุณไม่ให้คนอื่นมาล้ำเส้นคุณอีกต่อไป คุณฉลาดมากขึ้น คุณเป็นคนที่จริงคุณฉลาดอยู่แล้ว แต่ที่ผ่านมาคุณมีความเกรงใจเขา ความเกรงใจเขาเลยเอาเส้นความเกรงใจของคุณนั่นแหละ เป็นการเอาเปรียบคุณนับจากนี้จะไม่มีใครมาเอาเปรียบคุณอีกต่อไปแล้ว เพราะคุณวางเส้นให้กับสถานะพวกเขาไว้ห่างจากตัวคุณเรียบร้อยแล้ว นี่แหละค่ะ แล้วเตรียมรับความสุขความเจริญรุ่งเรืองที่กำลังจะเข้ามาหาคุณอีกครั้งนี่คือ Six of Cup คุณปรารถนาจะมีความรัก คุณจะได้เจอความรัก ลูกคุณก็จะกลับมาเป็นเด็กดีสร้างความภาคภูมิใจให้กับคุณในเรื่องการงานและการเงิน โชคลาภครั้งใหญ่เตรียมรับโชคลาภแบบฟุกๆเข้ามาคุณได้หลุดพ้นออกจากความขาดแคลนแล้วกลายเป็นมหาเศรษฐีที่มีตุก กลายเป็นมหาเศรษฐีที่มีตึกใหญ่ละฟ้าแบบนี้ได้เลยนั่นเองนะคะ วันนี้นะคะ เช้านี้แม่หมอไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ